ดูดวงประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนทั้ง เจ็ด วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันพฤหัสต้นเดือนแบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ หนึ่ง ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต โดยส่วนมากมักจะเป็นการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี แต่อย่างไรก็ตามคุณอาจจะต้องระวังในแง่คนใกล้ชิดทำให้เกิดความเสื่อมเสีย หรือนำพาปัญหามาให้จนกลายเป็นการฉุดรั้งความก้าวหน้าในชีวิตคุณค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นดวงทางการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะวันนี้ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์อาจจะได้โชค หรือได้โอกาสในการทดลองหรือทำในสิ่งใหม่ๆในหน้าที่ทางการงานของตัวเอง ขอให้คุณนั้นพยายามแสดงฝีมือให้เต็มที่ เพราะบางทีผลงานที่คุณทำในวันนี้ มักจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ และอาจจะส่งผลต่อความก้าวหน้าในหน้าที่ทางการงานของคุณได้ค่ะ หรือถ้าใครที่ต้องการขยายกิจการ หรือร่วมหุ้นร่วมทุนก็ยังพอจะมีเกณฑ์ไปต่อได้อยู่ แต่คนที่คุณจะทำธุรกิจด้วยควรเป็นคนที่มีอำนาจมากกว่าคุณค่ะ ถึงจะทำให้ธุรกิจที่คุณทำนั้นมีความก้าวหน้าได้ เพราะถ้าเป็นคนที่ยศน้อยกว่า อาจจะนำพาความวุ่นวายหรือปัญหามาให้กับคุณได้นั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณค่อนข้างอยู่ในทิศทางที่มั่งคั่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งส่วนมากมักจะมีเกณฑ์ได้ค่าตอบแทนจากการทำงาน หรือไม่ก็อาจจะเป็นค่าเงินช่วยเหลือต่างๆที่มาจากการทำงานซึ่งแม้ว่าจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินมาก็ตาม แต่คนวันจันทร์นั้นต้องประหยัดให้มากๆและไม่ควรประมาทในการใช้เงินกันนะคะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของชาววันจันทร์ คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอคนรักจากญาติสนิทหรือคนในวงตระกูลนำพาความรักมาให้ค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้โดยภาพรวมความรักยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าต้องระวังคนที่อยู่ใกล้ตัว หรือว่าผู้ใหญ่จะเข้ามาแทรกกลาง หรือสร้างปัญหาจนทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเกิดความขัดแย้งกันได้ค่ะ สอง ดวงของคนที่เกิดวันอังคาร สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอังคารนั้น ค่อนข้างเหนื่อย เพราะต้องอดทนกับความกดดันในหลายๆเรื่องต้องใจเย็น และมีสติคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆให้รอบคอบ เพื่อที่จะได้ป้องกันเรื่องความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นกับคุณมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันอังคาร ในวันนี้ตัวของคุณอาจจะต้องเจอกับงานหนักหรืองานใหม่ๆที่ค่อนข้างท้าทายความรู้ความสามารถหรือไม่ งานที่เคยทำอยู่อาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดปัญหาขึ้นมากลางคันได้ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรก็ตามต้องมีความรอบคอบวางแผนทางการทำงานให้เป็นระบบรวมทั้งหมั่นค้นคว้าสิ่งต่างๆ เพื่อพัฒนาให้ตัวเองก้าวหน้าอยู่เสมอกันด้วยนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับการเงินในวันนี้ของคนที่เกิดวันอังคาร ยังถือว่าต้องอยู่ในจุดที่อดทนและใช้จ่ายอย่างประหยัดกันอยู่ค่ะ เพราะส่วนใหญ่สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในเรื่องของการเงินก็อาจจะไม่เป็นไปตามหวัง หรือไม่ก็เกิดอาการผัดหรือต้องเลื่อนการจ่ายออกไปก่อน เลยทำให้คุณไม่สามารถจะจัดการค่าใช้จ่ายให้ลงตัวได้ ซึ่งถ้าเป็นคนที่พอมีเงินเก็บอยู่บ้างก็ยังพอที่จะโชคดีอยู่บ้าง แต่ถ้าไม่มีอาจจะต้องอดทนกันให้มากนะคะ และเรื่องของความรักวันนี้ดวงทางความรักของคนโสดชาววันอังคาร ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจเท่าไหร่ หรือถ้าเจอก็มักจะมีอุปสรรคขัดขวาง ทำให้ความรักของพวกคุณสมหวังค่อนข้างยาก แต่ถ้าคุณสองคนอดทนมากพอ ก็ยังพอที่จะมีโอกาสหรือมีเรื่องที่ดีในเรื่องของความรักเข้ามาได้อยู่ค่ะ ส่วนคนมีคู่วันนี้ดวงความรักของคุณส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นปัญหาร้ายแรงมากนัก แต่ถ้าหากจะเป็นปัญหาก็มักจะมาจากการที่ต่างฝ่ายต่างวุ่นวายในเรื่องของการจัดการหน้าที่ของตัวเอง จนส่งผลทำให้ไม่สามารถที่จะเติมความรักต่อกันได้ ซึ่งปัญหานี้ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนัก ถ้าทั้งสองเข้าใจกันมากพอความรักของคุณทั้งคู่ก็จะยังมั่นคงต่อกันได้อยู่ค่ะ สาม ดวงของคนที่เกิดวันพุธ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพุธนั้น ในกรณีของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้อาจจะมีเกณฑ์มีเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ชิดนำโชคลาภมาให้ หรือให้ความช่วยเหลือจนทำให้ตัวของคุณนั้นสามารถผ่านพ้นปัญหาหรือความยุ่งยากใดไปได้ ดังนั้นควรรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบตัวเอาไว้ให้มากกันด้วยนะคะ ส่วนคนวันพุธกลางคืน วันนี้ดวงชีวิตของคุณมีเกณฑ์ต้องเจอเรื่องราวกดดันต่างๆจนอาจจะทำให้เกิดความเครียดได้ ดังนั้นถ้าจะทำอะไรก็ตามพยายามใจเย็นและมีสติกันให้มากๆนะคะ ส่วนเรื่องการงานวันนี้ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่อนข้างได้รับความช่วยเหลือ หรือได้ข้อมูลดีๆในเรื่องของการทำงานจากคนใกล้ตัวส่งผลทำให้คุณงานที่คุณทำนั้นเริ่มเห็นผล หรือเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามในทางตรงกันข้ามถ้าคุณเอาแต่ทำตัวโดดเด่น จนมองข้ามคนที่ทำงานด้วยคุณเองก็อาจจะโดนคนเหล่านั้นทำลายชื่อเสียงได้เช่นกันค่ะ เพราะงั้นต้องระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะและดวงทางการงานของคนวันพุธกลางคืน วันนี้อาจจะต้องเหนื่อยหนักมากเป็นพิเศษเพราะมีเกณฑ์ที่จะต้องเจอทั้งงานเก่าที่ไม่สามารถสะสางได้ และงานใหม่ที่มาพร้อมกับความยากลำบากแถมบางงานที่คุณทำนั้นก็ไม่สามารถที่จะผัดผ่อนไปได้ เพราะโดนความกดดันจากคนที่ทำงานด้วยและเรื่องของเวลาในการทำงาน ดังนั้นพยายามวางแผนการทำงานเอาไว้ให้ดีๆเพื่อป้องกันการเปิดปัญหาติดขัดเหล่านี้กันด้วยนะคะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะวันนี้ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ส่วนมากยังอยู่ในระดับกลางๆยังไม่ค่อยมีเรื่องรายจ่ายที่ต้องระวังมากเท่าไหร่ ถ้าคุณวางแผนทางการเงินเอาไว้ให้ดีส่วนมากวันนี้ดวงการเงินของคุณก็จะผ่านพ้นปัญหาไปได้ในที่สุดค่ะ หรือถ้าคุณพอจะมีเงินอยู่บ้างก็อาจจะแบ่งไปทำการกุศลสักเล็กน้อย ก็จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมโชคลาภของคุณให้ดีได้เช่นกันค่ะ ส่วนดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันนี้ดวงทางการเงินของคุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ค่ะ แต่ถ้าหากมีเรื่องของการลงทุนหรือการขยายกิจการอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะนอกจากจะต้องเสียเงินจนทำให้การเงินของคุณขาดความมั่นคงแล้ว บางทีสิ่งที่คุณได้มาก็อาจจะไม่คุ้มค่ามากเท่าที่คิดดังนั้นต้องวางแผนเอาไว้ให้รอบคอบ และอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปค่ะและเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนโสดชาววันพุธกลางวันวันนี้ มีเกณฑ์ได้พบเจอความรักจากการติดต่องานหรือไม่คุณอาจจะได้สานความสัมพันธ์กับคนที่ทำงานร่วมกันค่ะ ส่วนคนโสดชาววันพุธกลางคืนวันนี้ความรักของคุณยังพอมีคนเข้ามาได้บ้างค่ะ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างนานหรือความรักของพวกคุณต้องเจออุปสรรคมาก่อนถึงจะสมหวังกันได้ค่ะ มากันที่ดวงความรักของคนมีคู่กันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ดวงความรักของคนมีคู่ชาววันพุธกลางวัน ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนัก แม้ว่าบางคนอาจจะมีเรื่องการต้องรับผิดชอบในหน้าที่การทำงาน จนไม่ค่อยมีเวลามาเติมความรักและความสัมพันธ์ต่อกัน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงค่ะ ส่วนดวงความรักของคนวันพุธกลางคืนวันนี้ เกณฑ์ทางความรักของพวกคุณสองคน ต้องระวังเรื่องของการหึงหวง หรือการกดดันระหว่างกันจนอาจจะมองข้ามความรักและความสัมพันธ์ที่มีให้แก่กัน ดังนั้นพยายามพูดคุยกันให้มากๆและอย่ามองอะไรแต่เพียงฝ่ายเดียว แล้วความรักของพวกคุณนั้นจะผ่านปัญหาไปได้ในที่สุดค่ะ สี่ ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนั้น ในวันนี้พยายามรักษาความสัมพันธ์กับคนที่อายุมากกว่าเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะคนเหล่านี้จะช่วยเหลือ หรือให้ความคิดอะไรบางอย่างแก่คุณ ซึ่งจะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณนั้น มีความก้าวหน้าและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของการงานวันนี้ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพฤหัส ถ้าหากตัวของคุณทำงานในเชิงสร้างสรรค์ หรืองานที่ใช้ศิลปะในการต่อยอด ส่วนใหญ่จะมีเกณฑ์ที่ได้รับการยอมรับหรือมีความก้าวหน้าได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานในสายนี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสพยายามใช้ความคิดสร้างสรรค์ และสร้างความแตกต่างในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้ดีค่ะ เพราะมันจะกลายเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้การทำงานในวันนี้ของคุณนั้นเกิดความสำเร็จ และมีความก้าวหน้าได้นั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินในวันนี้ของคนที่เกิดวันพฤหัส ยังต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายที่มาจากสิ่งของฟุ่มเฟือย หรือการจ่ายเงินลงทุนอะไรบางอย่างที่มีค่าเกินกว่าความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้ จะยิ่งทำให้การเงินของคุณในวันนี้ยิ่งมีปัญหามากยิ่งขึ้นค่ะ และเรื่องของความรัก สำหรับคนโสด วันนี้ดวงทางความรักของคุณโดยมากยังไม่ค่อยมีอะไรที่ก้าวหน้าหรือว่าโดดเด่นมากนัก บางทีการตัดสินใจอยู่แบบอิสระคนเดียวไปก่อนก็น่าจะเป็นการดีกว่าค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ต้องระวังปัญหาความรักซ้อนหรือการปกปิดอะไรบางอย่าง อาจจะทำให้ความรักของพวกคุณทั้งคู่นั้นยิ่งมีความร้าวฉานมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้า ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์ สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์ ดวงชีวิตของคุณโดยรวมวันนี้ บางทีคุณอาจจะได้พบเจอเรื่องที่ไม่คาดฝัน หรือเจอสิ่งที่มักจะไม่เป็นไปตามที่คิด อย่างบางเรื่องที่คุณคิดว่าร้ายก็มักจะเป็นไปในทางที่ดี แต่เรื่องที่คุณคิดว่าดีก็อาจจะกลายเป็นร้ายก็เป็นได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน ดวงทางการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการทำงานเอาไว้ให้มากๆ เพราะบางทีก็มักจะมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการทำงานอย่างกระทันหัน อย่างเช่นการต้องเปลี่ยนงานใหม่ การย้ายตำแหน่ง ไม่ก็อาจจะต้องไปรับผิดชอบในงานที่ไม่เกี่ยวข้อง หรืองานที่ตนเองไม่ถนัด ดังนั้นคนที่เกิดวันศุกร์อาจจะต้องเตรียมตัวเอาไว้ให้ดี เพราะบางทีการทำงานที่ผิดพลาดแค่เพียงนิดเดียวของคุณในวันนี้ก็อาจจะส่งผลเสียต่อชีวิตการทำงานของคุณในระยะยาวก็เป็นได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินในวันนี้ต้องควบคุมในเรื่องของรายจ่ายและการใช้เงินเอาไว้ให้มาก เพราะบางทีมักจะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินไปอย่างไม่ทันตั้งตัว โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุน ดังนั้นถ้าหากจะทำอะไรในวันนี้คุณเองต้องพิจารณาให้รอบคอบและอย่าหลงเชื่อใครเป็นอันขาดถ้ายังไม่ได้ศึกษาความเป็นไปได้ต่างๆด้วยตัวเองค่ะ และเรื่องของความรัก สำหรับคนโสดชาววันศุกร์นั้น อาจจะมีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่เข้ามาในชีวิตได้บ้าง แต่ส่วนมากมักจะไม่ใช่คนที่คุณคาดหวัง หรือรู้สึกชอบแต่แรกเจอหรือไม่ก็มักจะมีเรื่องที่ผิดใจกันมาก่อนถึงจะเริ่มพัฒนาความรักและความสัมพันธ์ต่อกันได้ ส่วนดวงความรักของคนมีคู่นั้นวันนี้ยังไม่ใช่วันที่มีความหวานชื่นมากเท่าไหร่ เพราะนอกจากคุณและคู่จะไม่ค่อยมีเวลามาเริ่มต้นความรักและความสัมพันธ์กันแล้ว บางทีการพูดผิดใจแค่เล็กน้อยก็อาจจะส่งผลต่อชีวิตคู่ของคุณได้มากเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นต่างฝ่ายต่างอาจจะต้องให้เวลากับตัวเองให้มากๆก่อนก็จะเป็นการดีกว่าค่ะ หก ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไป ในวันนี้ดวงชีวิตของคุณเหมือนว่าอะไรที่เคยได้ตั้งความหวังมาก่อนหน้านี้ อาจจะมีโอกาสได้เห็นความสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง หรือมีวันได้เข้าใกล้ความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าคุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและมีความมุ่งมั่นมากพอ สิ่งที่คาดหวังก็จะมีความสำเร็จได้ในที่สุดค่ะ ส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้เกณฑ์ทางการงานของคุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ หรือสมัครงานเอาไว้ก็อาจจะได้โอกาสได้เรียกไปสัมภาษณ์ก็เป็นได้ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ได้สมัครงาน หรือหางานอยู่บางทีคุณเองก็อาจจะมีงานใหม่เข้ามา หรือว่าทำกิจการ ก็อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่างในธุรกิจของคุณ ซึ่งส่วนมากก็มักจะเป็นเรื่องของการพัฒนาให้อยู่ในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าชาววันเสาร์คนไหนที่ทำงานหรือทำธุรกิจที่ต้องอาศัยความรู้เฉพาะด้าน ตัวของคุณมักจะมีโอกาสได้งานที่จะสร้างความก้าวหน้าให้กับอาชีพหรือธุรกิจของคุณได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะสำหรับดวงการเงินของคุณในวันนี้ก็ยังถือได้ว่าอยู่ในทิศทางที่ยังมีความสดใสอยู่ค่ะ เพราะแม้ว่าจะไม่ได้เงินเข้ามามากมายนักแต่คนวันเสาร์ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับเงินจากหลายช่องทาง หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่คุณเคยลงทุนเอาไว้เมื่อนานมาแล้ว แล้วกลับมาหาตัวของคุณอีกครั้ง ซึ่งแม้ว่าจะไม่ได้มากมายนักแต่มันก็น่าจะช่วยในการทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมาได้บ้างค่ะ และเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนโสดชาววันเสาร์วันนี้ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่ ถ้าใครที่ยังไม่มีใครมองมองไว้ก็อาจจะต้องโสดกันไปก่อนนะคะ แต่ถ้าใครที่กำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เวลานี้ ก็อาจจะมีเรื่องราวอย่างอื่นในชีวิตให้ต้องจัดการสะสางค่อนข้างมาก ส่งผลทำให้ความรักของพวกคุณยังไม่คืบหน้ามากนัก แต่ถ้าคุณอดทนมากเพียงพอ ความรักของพวกคุณนั้นก็จะสมหวังได้ในที่สุดค่ะ ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องการแสดงความคิดเห็น หรือเรื่องทัศนคติอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกัน หรือไม่ต่างฝ่ายต่างพยายามจะออกกฎระเบียบอะไรบางอย่างที่เยอะจนเกินไป ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่เกิดความอึดอัดและมีปัญหาต่อกันได้ค่ะ เจ็ด ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับดวงเด่นๆ ของคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันนี้โดยมากมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความก้าวหน้าในชีวิตแบบไม่ทันตั้งตัวหรือไม่ สิ่งเก่าๆที่คุณไม่คิดว่าจะกลับคืนมาแล้ว ก็อาจจะกลับคืนมาหาคุณอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้พยายามรักษามันเอาไว้ให้ดีๆ เพราะจะได้ป้องกันการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องของการงาน วันนี้ดวงการงานของคุณ ถ้าหากชาววันอาทิตย์ได้เคยสร้างผลงาน หรือมีโปรเจกต์ระยะยาวมาก่อนหน้านี้ วันนี้เหมือนว่าโอกาสที่จะทำให้คุณมีความก้าวหน้า หรือมีความโดดเด่นทางสายงาน เหมือนว่าจะเริ่มเข้ามาหาคุณแล้วล่ะค่ะ เพราะดวงทางการงานของคุณในวันนี้ ค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลงาน หรือไม่ก็อาจจะได้โอกาสที่ดีที่จะแสดงฝีมือในหน้าที่ทางการงานจนทำให้เกิดการยอมรับได้ ซึ่งถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์จะทำอะไรในวันนี้ก็ตาม พยายามแสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ แล้วคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าคืนกลับมาค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับดวงทางการเงินของคุณ มีเกณฑ์จะได้พบเจอลูกค้ารายใหญ่มาอุดหนุนกิจการ หรือว่าอาจจะได้เงินที่เคยค้างอยู่กลับคืนมาได้ค่ะ หรือไม่บางคนก็มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการทำงานเสริม โดยเฉพาะอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจะค่อนข้างมีความโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ และเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนโสด วันนี้มีเกณฑ์ได้พบเจอกับความรักเก่าๆกลับคืนมา หรือไม่ก็อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ ในสถานที่ที่เคยอยู่ในความทรงจำของคุณค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณอาจจะศึกษาคนเหล่านี้เอาไว้กันให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะบางทีคุณก็ยังมีเกณฑ์พบเจอกับความสัมพันธ์ที่หลอกลวงได้เช่นกันค่ะ ส่วนคนมีคู่โดยมากแล้วยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงมากนัก เพียงแต่ว่าต้องระวังจะมีปัญหากันเรื่องของของเก่าหรือสิ่งเก่าๆแต่โดยมากมักจะเป็นปัญหาเล็กๆถ้าใส่ใจอีกฝ่ายให้มากและมีความรักกันมากเพียงพอความรักของคุณก็จะมั่นคงต่อไปได้ค่ะและนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้งเจ็ดวันประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ